หรือท่านใดนะครับสนใจสั่งสินค้านะครับผม soundproofbrosaudio.com นะครับผม
สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับเรา Soundproof Brothers นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็มีสินค้ามานำเสนอทุกท่านแล้ววันนี้นะฮะเราอยู่กับแบรนด์ของ Sennheiser นะครับ โดยที่วันนี้เราอยู่ใน game series นั่นเองครับ หลายๆคนก็คงได้เห็น game series ในหลาย ๆ ตัวแล้วนะครับ ซึ่งมีรุ่นก่อนหน้านี้ออกมามากมายนะฮะ แต่วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยครับ นี่คือ GSP 600 นั่นเองครับ นี่คือเจ้า GSP 600 นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นวัสดุตัวนี้เป็นพลาสติกกับโลหะนะครับ ผสมกันนะในบางส่วนนะครับ สามารถปรับ ข้อตรงนี้ยืดได้นะครับ เพื่อให้พอดีกับศีรษะของเรานะครับ รวมถึง มีปุ่มเลื่อนตรงนี้ครับ ปรับระดับได้นะครับ เป็นปรับแรงกดนั่นเองครับ แรงกดก็คือแรงบีบที่ว่ามันจะเข้ามาบีบกับหัวของเรานั่นเองครับ ใครชอบหลวมๆก็สามารถที่จะเลื่อนมาล่างสุดเพื่อที่จะให้มัน ไม่บีบมากเท่าไหร่ นะฮะ แต่ว่าสามารถที่จะ ทำให้มันแน่นกระชับได้นะครับ ตัวนี้ก็จะแข็งแรงขึ้นแล้วก็หนีบ แรงขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ ฉะนั้นก็เลือกเอาว่าชอบระดับไหนเนาะ ฉะนั้นเรื่องของการบีบ เวลาอยู่บนหัวอะไรเนี่ยก็ตัดได้เลยนะฮะ เพราะเจ้าตัวนี้ปรับได้นั่นเองสำหรับเจ้า GSP 600 เนี่ยจะมีไมค์ติดมาด้วยตรงนี้ ซึ่งไมค์ก็สามารถที่จะ กางออกมาอย่างนี้ได้นะครับ เมื่อกางมาแล้วจะเป็นการเปิด ถ้าพับขึ้นไปก็เป็นมิวนะครับ ส่วนไมค์ก็จะมีข้อตรงนี้ที่งอได้นะครับ ส่วนหูฟังทางด้านขวานะครับ ไอ้ตรงแท่นวงกลมตรงนี้นะครับ คือ volume นั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถบิด volume ได้นะครับ ที่ตรงนี้เลย ส่วนตัวสายครับให้ทั้งหมด2เส้นนะครับ จะมีเส้นที่เป็น AUX นะครับ แยกเป็นหูฟังนะครับ แล้วก็ไมค์สำหรับสอบ PC นั่นเองครับมันก็มีแบบแยกมาให้แล้ว นี่แล้วก็ด้านนี้เอาไว้เสียบหูฟังนะครับ ส่วนอีกอันก็เอาไว้เสียบกับพวก device ที่เป็นแบบรูเดียวนะครับหรือ AUX แบบช่องเดียวนะฮะ ก็คือพวกแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กนะครับแล็ปท็อปมือถือนะฮะรวมไปถึงคอนโซลต่างๆนะครับ อย่าง Nintendo Switch นะฮะก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ นี่ก็เป็นอันนี้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นหูฟังเกมที่ตอบสนองความถี่อยู่ที่ 10 ถึง 30,000 เฮิรตซ์นะครับ ก็เรียกง่ายว่าครบ จบยาวนะฮะ มีแรงต้านอยู่ที่ 28 โอห์ม ก็ต้องบอกเลยว่าเท่าที่ลองแล้วนะครับ เสียบพวก onboard อะไรพวกนี้อาจจะ ยากสักหน่อยนะครับ เสียงก็จะเบาค่อนข้างเบา แล้วก็ให้คุณภาพเสียงที่ยังไม่เต็มที่นะครับ ถ้าอยากได้เต็มที่จริงๆก็แนะนำให้ต่อพวกอุปกรณ์อย่างพวก soundcard แยกเพิ่มนะครับ หรือพวกถ้าเกิดใช้เป็นอุปกรณ์อื่นก็มี DAC amp อะไรเงี้ยเอามาต่อเพิ่มได้นะฮะ ก็จะช่วยให้ตัวนี้เข้ามาได้ดีขึ้นนั่นเองครับ แล้วพอเราพูดถึง อุปกรณ์ชิ้นนั้นนะฮะ เราก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ นี่ เห็นไหม นี่เลยครับ เจ้านี่คือ EPOS นะครับ GSX 300 นะฮะ รูปร่างของมันก็ค่อนข้างเล็กมากนะครับ ถ้าเทียบกับฝ่ามือก็ประมาณนี้ นะฮะ เนี่ย ก็เป็นตัวที่เป็น soundcard นะครับ ที่แยกออกมา แล้วก็เป็นทำมาเป็นสำหรับรุ่น gaming นะครับ ฉะนั้นมันค่อนข้างเบาแล้วก็เล็ก นะฮะ เรียกว่าเอาไปที่อื่นก็ยังได้นะครับ แล้วก็มีการทำงานไม่มากมายอะไรนะครับ มีแค่ปุ่มฟังก์ชันกับตัว volume แค่นั้นเอง ส่วนช่องเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีเป็น Micro USB นะครับ แล้วก็ช่อง AUX 2 ช่องก็คือช่องหูฟังแล้วก็ช่องไมค์ครับ เจ้า EPOS ตัวนี้นะครับทำงานโดยง่ายๆเลยนะฮะ ก็คือเชื่อมต่อเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็ต่อสายเข้ากับหูฟัง ก็สามารถที่จะทำงานได้เลยฮะ แต่ว่าจะให้ทำงานได้ดีจริงๆ แนะนำเลยครับว่า ควรที่จะ โหลดโปรแกรมด้วยนะครับ ซึ่งโปรแกรมของมันนะครับ ก็คือ EPOS Gaming Suite ซึ่งการทำงานของมันเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่าโปรแกรมตัวนี้ติดตั้งได้ใน PC เท่านั้นนะครับ Mac ยังไม่ได้นะครับผม โปรแกรมตัวนี้สามารถ setting ได้หลาย ๆ อย่างมากสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ control เรื่องของ Equalizer นะครับ หรือแม้กระทั่งการเซต ค่ากันเสียงรบกวนต่าง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น noise gate นะครับ ซึ่งสามารถกันเสียงรบกวนภายนอกได้นะฮะ แล้วก็แต่ว่า noise gate เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราปรับมากเท่าไหร่ จะยิ่งมีผลกับเสียงพูดของเราด้วยนะครับ ฉะนั้นมันก็ต้องเลือกเอานิดนึงว่าเราจะใช้ระดับไหนนะฮะ แล้วก็มี noise cancelling ด้วยครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเซตค่าความเขาเรียกว่าค่าความตั้งค่าให้ noise cancelling ทำงานได้มากหรือน้อยนั่นเองครับ ก็สามารถที่จะเซตได้ในโปรแกรมครับ ด้านในนะครับมี EQ ซึ่งสามารถที่จะ set template ต่างๆนะครับ ในตัวนี้ได้เลยนะฮะเรียกง่ายๆว่าสามารถตั้งค่า template ที่เราต้องการใช้ได้ และใช้งานให้กับงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลง เล่นเกม หรือทำอื่นๆ ก็สามารถที่จะเซต EQ ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้รองรับความละเอียดอยู่ที่ 24 บิตนะครับ 96K นะครับ 24 บิต 96K นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดเป็นโหมด 7.1 นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เปิดได้นะครับ พอเปิดโหมด 7.1 ปุ๊บ มันจะเหลืออยู่ที่ 16 บิต 48K นะครับ ฉะนั้นก็ต้องเลือกเอาว่าเราชอบประมาณไหนนะครับ แต่เท่าที่ลองฟังคู่กันนะครับ ใช้คู่กับเจ้าตัว GSP 600 นะครับ นี่ใช้ 2 ตัวนี้ด้วยกันนะฮะ บอกเลยว่าช่วยได้มากเลยนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะฮะ เพราะเจ้าตัวนี้จริงๆแล้วตัวมันเนี่ยขับด้วย onboard ค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เจ้าตัวนี้มาช่วยปุ๊บ เสียงที่ได้ค่อนข้างเต็มมากนะครับ แล้วก็จัดว่ามาครบเลยทีเดียวนะฮะ ฉะนั้นก็ต้องบอกได้เลยว่าเสียงของมันเนี่ยจะกลายเป็นว่าเสียงค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นเกมเนี่ยแยกมิติได้ดี ส่วนเสียงเรื่องของระเบิดหรือพวกเสียงยิงปืนอะไรต่างๆเนี่ยขับแรงมาได้ดีมากนะครับ ความรู้สึกเวลาเราฟังเนี่ยเป็นธรรมชาติมากกับการเล่นเกมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้านี่นะครับให้คุณภาพการเล่นเกมที่ดีขึ้นมากๆเลยทีเดียวสำหรับใครที่รักการเล่นเกมนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นตัวช่วยที่ดีตัวหนึ่งนะครับในการที่ทำให้เจ้าตัวนี้ทำงานได้เต็มที่นั่นเองครับ ฉะนั้น EPOS Sennheiser ตัวนี้ไม่จำเป็นว่าต้องใช้กับเจ้านี่อย่างเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะใช้กับหูฟังอื่นๆได้ด้วย นะฮะเพราะว่าอย่าลืมครับมันมีเรื่องของโปรแกรม ซึ่งเราก็สามารถที่จะเซตค่าต่างๆให้เหมาะสมได้นะครับฉะนั้นเจ้าตัวนี้ก็จะช่วยได้มากเช่นกันครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้า2ตัวนี้ นะครับก็สามารถที่ต่อได้นะครับ หรือสนใจสินค้าตัวไหนก็ติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่เราทิ้งไว้ให้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับผม สำหรับวันนี้ ไปนะครับสวัสดีครับ